สวัสดีครับ โอ้ มืดเลย โอ้นะ สวัสดีครับ พบกับ Paayut Channel ครับ วันนี้กินมาม่าเผ็ดนะ เส้นดำนะครับ แล้วก็ผมก็เตรียมท็อปปิ้งเป็น ขาหมูนะครับ ไข่นะ ลูกชิ้น เผื่อว่าเผ็ดจริงครับ จะลองดูซิว่าเผ็ดจริงป่ะ เนี่ยนะครับ อันนี้ผมใส่เครื่องปรุงแล้ว เนี่ย เป็นอย่างนี้ครับซอส ซอสเผ็ดนะ ลองดูครับ ว้าย ยังไงไม่รู้นะ โอ้ย นี่นะครับเผ็ดที่ซอสนี่นะครับ โอ้โห ลองสักซองนี่อีกสักซอง เอ้ยใส่สองห่อนะห่อใหญ่ โอ้ย อืม อืม ครับ ให้เข้ากัน นะ จะกินทั้งทีก็ต้องกินให้แบบมันมันสะใจนะครับ นะ โอ้โห โอ้โห สีดำครับ โอ้ สุดยอดมาก นี่ครับยี่ห้อนี้ครับนี่ อ่า เอ่อกุ้ย กุ้ยเจียว ปันเหมือน นะครับมาม่าเผ็ดเนี่ย นะสนใจลองสั่งดูครับ ใน TikTok ตะกร้า Paayut นะครับ Paayut นะครับ อ่ะมาลองดูครับเป็นยังไงบ้างอู้ ผมก็กินเผ็ดประมาณนะแต่ไม่ไม่ได้เผ็ดเยอะ มะนาวกันเลย แบบไทยๆ โอ้โหเส้น ดำ หอมมะนาวเลยอ่ะ โอ้ย ยังไงก่อนดี คำแรกโอเคครับ อืม อืม หนังหมู อ่ะ ควบเลย ดูครับ อืม อืม ยัง ยังได้อยู่ครับ ยังไม่เอ่อเผ็ด น่าเป็นเผ็ดเผ็ดกลางๆ อืมโอ้โห นะ อืม อืม น้ำซุปเอ้ยน้ำซอสอร่อยครับ อร่อย ขาหมูต้มโคก อืม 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 สุดยอดมาก ขาหมูต้มโคกครับ ไข่ รู้สึกรู้สึกว่า เหมือนยังไม่เผ็ด อืม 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 มันจะออกรส กลางๆแล้วก็ เผ็ดตำปาก นะครับ อืม ยอด ไข่ อืม ได้ แต่ความเผ็ดนี่ยัง ไม่ได้ครับ เคยกินเผ็ดมาเลเซียอือหือ สุดยอดมาก อืม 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 เส้นนิ่มมาก อืม เผ็ดตามดังครับ อ่า อ่า อืม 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 สรุปคือ ไม่เผ็ดครับ นี่ มันมียี่ห้อหนึ่งอะของมาเลเซียเผ็ดโอ้โหเผ็ดมาก กินไม่ถึงห่อโอ้โหต้อง แต่นี้ ไม่เผ็ดครับ อืม อืม โอเคครับ ถ้าเผ็ดต้องบืดเลยครับขึ้นบืดเลย ไม่อะไร เดี๋ยวครับพบกันคลิปครับเลยครับไปครับ